โหไซส์ห้าร้อยเบลเลอร์เทอร์ ขึ้นชัดมาก กล่องแรกนะ กล่องแรกแล้วก็อันนี้กล่องที่สองกี่ชิ้นเนี่ย อือหือ สวัสดีครับ อยู่กับผมไบร์ทพาตลอนนะครับ โอ้สวัสดีครับเออตอนนี้เราอยู่กันที่ชายหาดบางเสร่นะครับ วันนี้เราจะแวะมาซื้อปลาหมึกซาชิมิเหมือนเดิมนะฮะเป็นหมึกหอม เดี๋ยวซื้อเสร็จแล้วก็กะว่าจะไปหาที่กินกัน เดี๋ยวยังไงไปดูนะครับผม ไปครับ โหไซส์ห้าร้อยเบลเลอร์เทอร์ หมึกหอม
มีน้อยด้วยวันนี้
อืมของยังไม่เข้านะวันนี้พายุมาใช่ไหมพี่ <laughs> นี่แบ่งได้เป็นสองกล่องเลยนะเนี่ย
สองกล่อง พี่ขายราคานี้แหละ
ฮะแต่เมื่อกี้ตัวใหญ่นะห้าร้อยตัวใหญ่หอม นี่กล่องที่สองนี่กล่องแรกนะพวกหนวด นี่
พวกหนวดและตัวมันไอ้ตัวปีกมัน
ใช่ อ่านี่เต็มกล่องเหมือนกันนี่นะ อือหือดูดูยังดิ้นอยู่เลยหนวด นี่ฮะอันนี้ห้าร้อยบาท ได้สองกล่องนี่ เต็มกล่องเลยนะ โหร้านที่กรุงเทพนี่ไอชิ้นนี้นี่ก็เป็น <laughs> นี่ก็ห้าร้อยได้แล้วพี่เพราะว่าสามร้อยมันจะเป็นตัวบางๆตัวเล็กๆใส่มาประมาณกล่องเล็กกว่านี้ฮะ
อืม อ่า
กรุงเทพนะ
ถึงว่าได้คนกรุงเทพก็มากินถึง
ชอบเลยใช่ไหม
มากินกับพี่เยอะ
อืมเยอะ
เขาบอกว่าเออ มันไม่สะใจอ่ะ
ผมชอบนะที่บั้งอย่างเงี้ยที่มันเป็น รู้สึกเออผมว่ารู้สึกเหมือนที่พี่ว่านะที่น้ำซอสมันจะเข้าไปเออมันมากกว่า
ใช่ใช่ บางทีเนื้อมันหนาไง
ใช่
เนื้อมันหนาแล้ว
คือบางคนเขาบอกว่าไม่เกี่ยวนะแต่ว่าผมอะกินผมรู้สึกเหมือนอย่างที่พี่ว่าว่ามันมันซึมเข้าไปในข้างในมันอะที่พี่บั้งไว้เป็นแบบลายอะลายไว้ใช่ไหมบั้งลาย
เกี่ยวนะ ใช่บ้างบ้างให้มันเออมันมีรอย รอยบ้างใช่ไหมเวลาจิ้มน้ำจิ้มเข้าไปเงี้ย
ใช่ไหม เออ ใช่
มันก็จะซึมเข้าไป
มันก็ซึมเข้าไปมันก็ดูดเข้าไปด้วยใช่ไหม
ใช่
เออ ทีเด็ดเลย
พี่ว่าพี่ว่ามันเกี่ยวอ่ะ
ฮะผมก็ว่างั้น
ดูนะ รถมัน โอ้เรือเต็มเลย ส่วนใหญ่เป็นเรือประมงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เรือเล็ก
โอ้ยเรือเต็มเลย
ตรงนี้เป็นประมงเรือเล็ก
โอ้เราไปหาเรือประมงเหรอคะไปทำไมอ่ะ
<laughs> เรือประมง น้องไปหาเรือประมงเหรอคะ
ไปทำไมอ่ะไปหาเรือประมงทำไม อ๋อเหรอ
นี่เราได้ที่กินแล้วครับ นี่เดี๋ยวมาจอด ล่มๆกันกินกันอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆเล่นทรายตรงนี้ได้ นี่ นี่ ต้นไม้ร่มมาก เออเดี๋ยวป้ากระโดดลงมาดูกันเฮ้ย อ่าจอดกันตรงนี้เลย <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเอาปลาหมึกลงมากินกัน เรามี กุ้ง อ่า มีกุ้งเผา หนึ่งกิโลแล้วก็มีปลาหมึกด้วยนี่เป็นหมึกซาชิมิ สองกล่องเดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน อ่าหมึกซาชิมิ นี่
อ๋อรถไอ
นี่แล้วก็เป็นหมึกหอม นี่หมึกหอม สดสด ยังไม่ได้เลาะนี่ อืมอืมอร่อยมาก หวาน หวานมาก อืม บรรยากาศอืม คลื่นชัดมาก อืม กิน ซาชิมิกันก่อน เพราะว่ามันต้องรีบกินอันนี้ อ่า เดี๋ยวเอามาวางกัน <laughs> นี่พร้อมแล้วอือดู นี่อันนี้กล่องแรกนะกล่องแรกแล้วก็อันนี้กล่องที่สอง โหดู สดๆกันเลย โหดูหมาม้าดิ <laughs> เออใสๆเลย
โอ้ยใสมาก
อือ อุ้ยดูหนวดมัน จิ้มก่อน อือดูดิ บางทีต้องกดโฟกัสหน้าจอเนี่ยมัน นี่นี่อยู่นี่เขาคีบอยู่นี่เรา <laughs> เอาอยู่นี่ เออ จิ้มเข้าไป อืม อืมเนี่ยอร่อยจัง แต่เราชอบแบบนี้เนาะ
อืม
ใส่เข้าไป อืม นี่จิ้มเข้าไป เนี่ยเนี่ย นี่ อืมใสๆ ขอด้วยนะฮะขอจิ้ม นี่ โอ้ อือหือ อืมดูแซลมันหน่อย ฮะ อืม ยิบยับยิบยับเลย เห็นปะ นี่เลย สามสี่ชิ้นไป จุ่มเข้าไปนี่นี่ เราชอบแบบนี้ครับเยอะๆหน่อย อืม สดชื่นมาก ปีกมัน อืม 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 อืมอืมดูเด็กๆพูดจังใหญ่นะ
ขุนพล
อืม
ขุนพล เจ้าขัน อะไร
อืมอ่ะมาม่ากินเลยค่ะ อืม โอ้ยอร่อยแทนเป็นไงสดชื่นไหมคะ สดชื่นไหม เออ อืม โอ้ อืมกรอบ มากแล้วก็หวานอร่อยมากคือมันไม่ไม่เหนียวอะหวาน หวานมากแล้วก็ หวานแล้วแบบเออมันไม่มีความเหนียวเลยแม้แต่นิดเดียวนะ อร่อยจริงๆสุดๆอ่ะ อืม หมาก็นั่งทำอะไรนะฮะ <laughs> โอ้โหแล้วเราก็กินกันต่อ โหอย่างหวานอะหวานมากโคตรอร่อย นี่ กินกันแบบว่า เนี่ยไม่มีเหนียวอะเนี่ยเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวดู จุ่มลงไปครับ โหดูฮะกี่ชิ้น นี่ อืมกี่ชิ้นเนี่ย เดี๋ยวจะคีบอ่ะอืมนี่ไปครับผม โอ้โห อือหือ อือหือ หมดปากแล้วมันก็ อือหือ อืม อืม นี่ฮะ อืม ว้าวคุณจมูก อืม เดี๋ยวต้องกลับไปย้อมหนวดละ งอกละ เนี่ย มา นี่ฮะจุ่มลงไปเลย นี่ เพื่อนดู โอ้ย นี่ฮะ อือหือ อืม อ๋อ อ๋อ อืม
เอ้า
อืมเบียบร่วงเนี่ย อืม หมดเมื่อกี้เขากินหมดแล้วล่ะกินเยอะมากเมื่อกี้กินทีสี่ห้าชิ้นตลอดอะ
เอออันนี้มันหวานมาก อืม
สุดๆอร่อยมาก อ่ะป้ายมามะ
หวานมาก ย้ามือเจ้าเอ๋ย <laughs> มือเจ้าเอ๋ย
ไม่ผมก็ถอยไปสิฮะเปื้อนรถไม่เป็นไร
อืมอืม
อืมเป็นไงบ้างคะ
อืม อืม หวานมากแล้วก็กรอบเลย
เออมันหวานจริงนะ
อืม
สุดๆอะ ดูความใส
อืม
อืมเอามาม่าเดี๋ยวป๊าป้อน
เมื่อวันนี้เพราะว่ามันหวานมากเลย
เออมันจริงมันก็หวานนะแต่ว่าเราไม่ได้กินนานปะ นี่ครับ อือหื
อืม
อยอด ตาปลามาอะไรลูกอะไร
แต่วันนี้มันหวานอ่ะ
ลูกเรียกอะไรครับ เออลงสร้างภาษาสร้างภาษาเดี๋ยวก่อน
ไอ้เมื่อกี้ที่หมูป้อนอ่ะหวานมากเลย
ว้าวดูดูแล้ว แบบ ไม่มีคนเลย ชิลชิลจัดจัด อืมโล่งดูตรงนู้น อ่า โหดู คือเขาพูดถึงเขาก็บ้างด้วยบ้างแล้วก็สไลด์บางนะบางเหมือนกันนะไม่หนานะดู แต่ว่าเนื้อมันมันตัวใหญ่ไงเนี่ยบางสุดก็คงได้เท่านี้แหละ <laughs> นี่ฮะดูชิ้นแต่ละชิ้น เอาไปเป็นผมอ้าวไม่ใช่ไปครับผม <laughs> ไป โอ้ย อือหือ
เจ้าเอ๋ย
อือหือ
เจ้าเอ๋ย
อ๋อ
โอ้สองกล่อง
อืม
เยอะมาก
อ่า ไปครับผม อืม เข้มเข้มหวานหวาน แล้วตรงลูกตามันแข็งแข็งนิดนึง นี่นะครับเมื่อกี้หมึกสองกล่องใหญ่นี่หมดไปแล้ว เดี๋ยวเรายังมีนี่ มี หมึกหอมอีกหมึกหอมอีกโลนึงอันนี้สดๆเลยนะหมึกหอมสดๆแล้วก็กุ้งอีก โอ้ยยิ้ม อืมหมึกหอมย่างเอ้ยหมึกหอมอันนี้อันนี้นึ่งเอานะ หวานกรุบ
อืม
เป็นไงบ้างคะ
ถ้านึ่งมันก็จะฉ่ำอะค่ะ
อืม
มันจะไม่แห้ง
ฉ่ำๆกรึบๆอร่อยไหมฮะหวานไหม
อืม
ต่างไปไงต่างจากไอ้ไม้
อันนี้มัน
หมึกไม้ยี่สิบใช่ไหม
เออมัน อันนี้เคยเห็นแบบเขาขายไม้ละสิบบาทอะคือมันต่างกันยังไงคะ
ต่างอันนี้มันเป็นอันนั้นเป็นพวกหมึกยักษ์พวกคอหมึกยักษ์อะไรมันจะเหนียวเหนียว
อืม
เนื้อมันจะออกเหนียวเหนียวหน่อยย่างแห้งย่างแห้งๆก็ยังเหนียวอยู่ดี
อ๋อ เออถึงว่าอันนี้ไม่เหนียวเลยอันนี้มันจะกรอบ
ไม่เหนียวคนละเรื่องอันนี้มันเป็นหมึกหอม
มันจะกรอบนะ
หมึกหอมเนี่ย ทั้งย่างทั้งนึ่งทำอะไรก็อร่อยอ่ะหมึกหอมนี่คืออร่อย
กรอบ
อืม
ไม่เหนียว
มันจะกัดที่มันกรึบกรึบใช่ไหม
ว่าถ้าเหนียวอะเคี้ยวไม่ออกนะ
อืม อุ้ยเคี้ยวไม่ออกสับแบบเหมือนพูดเหมือนยายเขาเลย
หายฟันไงเคี้ยวยาก
เออ โล่งจริงๆ เออระวังนะ ระวังอะไรร่วงมานะ พี่อุ่นมากินอะไรลูกวันนี้เรามากินอะไรกัน
วันนี้เรามากินหมึกซาชิมิกันครับ
อ๋อหมึกซาชิมิเหรอเราอยู่ที่ไหนชายหาดอะไร
เราอยู่ที่ชายหาดบางแสน
บางสะเลเราอยู่บางสะเล
ไปหลายที่จนไม่ขุนสับ
<laughs> ไปหลายที่จะสับสนใช่ไหม อะไรอะน้องๆ โอ้โหเชียร์เชียร์เชียร์ใหญ่เลย อ่ะนี่กลับมาถึงโรงแรมกันแล้วนะฮะเดี๋ยว พวกกุ้งกับปลาหมึกเดี๋ยว <laughs> เราจะมากินที่โรงแรมกันฮะอิ่มแล้วไม่ไหวเมื่อกี้
บ๊ายบายค่ะ
แหม
บายค่ะไปแล้วนะครับ
โอ้บายพาตลอนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมวอริตาโคฟนะฮะ เป็นโรงแรมที่ เราชอบมากแล้วก็มาบ่อยเหมือนกันแต่ยังไม่เคยได้ทำคลิปเลยที่นี่ บรรยากาศดีครับ มีหาดส่วนตัวเล็กๆให้เล่นด้วยนะข้างล่าง ครับ
ใหญ่มาก
เออเอาพี่คนนี้ นี่นะฮะ แต่สระน้ำช่วงนี้จะปิดใช้บริการนะฮะ อืม เออเดี๋ยวปลาเข้าไปด้วย โอ้พี่ขุนเก่งมากเลยลูก อืมเมื่อกี้ว่าจะกินที่รถไง อิ่มก่อนไม่ไหวฮะนี่ ปลาหมึกกับกุ้ง ได้เดี๋ยวเปิดให้ลูกอืมนี่บรรยากาศดี นั่งดูทะเลไปกินไป อ่าตรงนี้ก็เห็นทะเลนะ เล่นกันใหญ่พี่ขุนระวังลูกไม่เอาไม่ลงไป ขนมมาส่งแล้วนี่เคฟเป็นเคฟเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเคฟเย็นอันนี้อะไรบ้างหมามะ
Extreme choco
อันนี้เหรออันนี้ extreme choco
Extreme choco
อ่า
สตรอเบอรี่กัมเบอร์
แล้วก็ สตรอเบอรี่กัมเบอร์อืมอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
มีแครกเกอร์
อืม
ไอติมวานิลา
อ๋อไปติมวานิลา
แครกเกอร์สตรอเบอรี่
เอออร่อยอร่อย
แล้วก็มีคอนเฟกนะคะ ราดน้ำสตรอเบอรี่
อืมเขากินละ
แต่ทุกอย่างเพิ่มได้นะคะท็อปปิ้งพวกนี้เพิ่มได้อย่างละสิบบาท
อืม อืม
เพิ่มไว้ไอติมเปลี่ยนได้นะจะเปลี่ยนเป็นช็อกโกแลตก็ได้
ป๊าป๊าไม่ค่อยได้ฟังเลยคือป๊าป๊าจะกินอะอร่อยมากเลย <laughs> อร่อยอร่อยอร่อยอืม
อร่อยนะ มันอร่อยดี
อืม อืม
มันเป็นวาฟเฟิลแบบนมอ่ะเด็กกินได้
อืม อืม อืม
อ่านมาหมดแล้วอ่านมาหมดแล้ว
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวนะอ่านหมดเลยใช่ไหมว่าใส่อะไรบ้าง
เออเพราะว่า
อืม
จะได้แบบเออเด็กกินได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง
อร่อยอร่อย
มันก็กินได้มันเป็นวาฟเฟิลนม
อืม
โอ้พี่ขุนพี่ขุนตัก
อืม อืมตักกันใหญ่อะ <laughs> เจ้าเอ๋ยก็กินกับเขาด้วยเนาะ
อืม
ติมไอติมไอติม
นี่อันนี้อันนี้
อ่ะ
extreme choco อันนี้เป็นบราวนี่
อืม อืม
ฝอยทอง
อืม
นี่ที่ประจำไทยไทย
แล้วก็กล้วย
อืม
อันนี้ยังไม่ได้ชิมเลย โอ้โห
อืมแต่นี้อร่อยนี่เท่าไหร่แปดสิบห้าเหรอ มา
ใช่
อืมอร่อยแต่อร่อยจริงนะ
อันนี้เก้าสิบเก้าบาท
อืม อืม เอาหกแล้วลูก อืม ตักเกลือแล้ว
กระดาษทิชชู่หมดแล้วนะของกินให้มัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ เป็นดาดฟ้านะ แต่ก่อนตรงนี้เป็นสกายบาร์นะแต่ว่าตอนนี้ มันปิดเดินตรงไปเลย อันนี้เรากำลังจะไปกินชาบูกันมันเหนื่อย อ่ะตรงมานี้ลูกอันนี้นี่นี่ อ่าตรงนี้ชาบู โอเค นี่ฮะก็เป็นห้อง ส่วนตัวเลย อ่ะมามามา
ก่อนก็กินฟักทองไง
เราไม่กินฟักทองเหมือนแต่ก่อนนะ
ตอนนี้กินฟักทองไม่มีแรง ต้องกินหมู
<laughs> ไม่ได้เลยใช่ไหม
อันนี้ฟักทองให้ลูกกิน
อืม <laughs> นี่อยู่นี่อีกตัว เออบรรยากาศดีนะมามาอะไรจะดิ้นไปไหนลูก
ปิ้งย่างบนดาดฟ้า
เออปิ้งย่างปิ้งย่าง
บรรยากาศ
พระอาทิตย์เพิ่งตกไปนะ
ฝนจะตกแล้ว